สวัสดีค่ะ พี่น้อง ยังบ่จบดี ต่อเมื่อวานนี้ค่ะ มาเอามันขึ้นรถซอยกันนะพี่น้อง <laughs> รถคันนี้มาแต่เช้าพู้นเดะค่ะ ขึ้นบ่แล้วจักเทื่อเนาะ ญ้อนมันหัวน้อยค่ะ เบิ่งมันดู หัวดกอยู่ค่ะ แต่ว่ามันหัวน้อยเนาะ เลยนานเต็มแหน่จักหน่อยค่ะ ฟ้าวขนซอยกันค่ะ ขนขึ้นรถซอยกัน ขนขึ้นรถแล้วก็มาฟันซอยกันค่ะ เฮ็ดซอยกันแต่เช้าบ่ทันเต็มอยู่ปานนี้ ตอนนี้ใกล้สิเที่ยงแล้วค่ะ ใกล้สิเที่ยง แดดก็แดดร้อนร้อนเดะ เบิ่งดูค่ะ ดกอยู่เดะ แต่ว่าหัวน้อยเนาะค่ะ ไปเบิ่งดู มันคือบ่เต็มจักเทื่อ <laughs> โอ้ยเนาะ มันหัวน้อยค่ะพี่น้อง